ตาเอยามเย็นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมเอ่ย สวยไหมสวยไหม เหมือนดอกไม้เลยเนาะ เป็นช่อๆเลย นี่คือผักกระถินค่ะ ทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆต้องชอบนะคะ รักจังจะเป็นคนที่ชอบทานผักกระถินมากเลย รู้ไหม เพราะอะไร เพราะว่าผักกระถินเนี่ยปลอดสารพิษ เป็นผักประจำบ้านของใครหลายๆคนเลยเนาะ เขาเรียกว่าเป็นผักพื้นบ้านที่อยู่ริมรั้ว ตอนนี้ของรักจังไม่ได้อยู่ริมรั้วนะคะ แต่ว่าอยู่ในสวนค่ะทุกคน อยู่ในบริเวณสวนทั่วไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะเขาเกิดเองค่ะทุกคน และอีกอย่างนะคะก็ชอบมาเกิดในกระถางต้นไม้ที่รักจังปลูกด้วยค่ะทุกคน เยอะมากเลย รักจังจะปลูกต้นไม้ไว้ในวงบ่อซีเมนต์ใช่ไหมคะ แล้วจะมีเจ้าต้นกระถินเนี่ยแหละค่ะ ไปเกิดจนกระทั่งโต คือรักจังเห็นเขาเกิดแล้วแหละ แต่ไม่อยากจะเอาเขาออกเพราะอะไร อยากจะกินยอดเขาด้วย แล้วก็อยากจะกินฝักของเขาด้วย ก็เลยปล่อยให้เขาเจริญเติบโต ตอนนี้คือเริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ เขาโตจนกระทั่งเขาจะเบียดต้นไม้ที่รักจังปลูกแล้ว ดังนั้นนะคะ น้องชายบอกว่าอย่าเอาไว้ <laughs> ต้องหักโค่นแล้วก็นะคะ ตัดเขาทิ้งไป ไม่งั้นเขาก็จะแทรกแซง เรียกว่าแทรกแซงหรือว่าเบียดบัง หรือว่าอะไร คือเขาจะแย่งปุ๋ยอาหารของต้นไม้ที่เราปลูกนั่นเอง ดังนั้นก็ต้องตัดเขาทิ้งนี่วันนี้ต้นที่รักจังจะตัดทิ้งนะคะ รักจังก็ได้มาเป็นฝักเขาก่อนนะคะ ฝักเขาแก่แล้วเห็นไหมคะ ได้ฝักเขามากิน เดี๋ยววันนี้รักจังจะเด็ดฝักกระถินนี้นะคะ ออกมาใส่ชาม เอามากินกับน้ำพริกค่ะทุกคน เห็นหลายๆคนกับส้มตำเนาะ ก็เป็นอะไรที่อร่อยอร่อยมากเลย แล้วเนี่ยค่ะทุกคน เขาเรียกว่าพอดีเลยนะคะ เขาเรียกว่าฝักของเขาเต่งตึงเม็ด จริงๆอันนี้เม็ดเล็กจะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ฝักเม็ดใหญ่มาก รักจังกินไปแล้ว <laughs> ด้วยความที่ชอบอ่ะ คือไปเด็ดมาแล้วก็เดินไปกินไปเป็นอะไรที่เนาะทานได้แบบเหมือนเป็นผลไม้เป็นของเล่นเลย เป็นอะไรที่ชอบทานเล่นๆได้นะคะ นี่เดี๋ยวรักจังจะ แต่ตรงนี้คือเม็ดเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็โอเคอะค่ะนะคะ ทุกคนเนาะ เป็นอะไรที่อร่อย ผักกระถินเนี่ยอร่อย ยอดก็เก็บมาด้วยนะคะ เก็บทานได้ทั้งยอดได้ทั้งฝัก ผักกระถินดีตรงนี้ค่ะทุกคน ปลอดสารพิษแล้วก็กินดีอร่อยด้วยนะคะ เป็นอะไรที่หาได้ในบ้านของคนในสวนเนาะ ริมรั้วอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเกิดเองไม่ต้องปลูกเลยค่ะ เหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเกิดทั่วเกือบทุกจุดในสวนเลยนะคะ ทุกคน ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี กระถางต้นไม้ก็มีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรักจังจะ นี่อย่างทุกคนดูนะคะว่าเม็ดของเขาประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรักจังแกะใส่ชามก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะร่วงออกมาจากฝักนะคะ พอเราแกะปุ๊บเขาก็จะแบบกระจายกระจายออกมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หนึ่งฝักก็ได้ประมาณนี้ <laughs> ทุกคนเม็ดกระถินค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรักจังก็จะแกะเขาออกมานะคะ แล้วก็ไปกินกับน้ำพริกค่ะ บ๊ายบาย